โอ้ย โอ้ย ลากไปบักไกลเลยครับ นี่หนูอ้วนใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีปีใหม่พร้อม ปีใหม่นี่ขอพี่น้องบ้านเฮา พี่น้องเอฟซีเฮา จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เช้านี้ก็ได้เวลามาหายามหนู หาอยู่หากินแล้วล่ะครับ เมื่อวานวันหยุดครับ ก็เลยออกมาดักหนูไว้ครับ หมายก็เป็นหมายเก่าเฮานะครับ หมายที่เคยได้ปีกายนี่แหละครับผม ปีใหม่ก็เลยออกมาซ้ำเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด สิมีหนูเหลือบ่ ฝั่งทางพุ้นเขาเจ้าก็ไถนาแล้วเรียบร้อยครับผม เหลืองานเดียวเนี่ยเพิ่นบ่ทันไถ แต่ก็มีลูกเข้ามีน้ำอยู่ มีฮอยหนูแล่นทางใหม่ๆ อยู่ครับผม มาลุ้นกันเลยครับ หลังแรกอยู่นี่ครับเนี่ย จะมีตัวหลงเหลือไหม ทางนี้บ่ต่ำครับผม โอ้ พี่น้อง ดอกม่วงบ่งามกว่าดอกกระเดียดอะ อากาศเย็นๆ เช้าๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกม่วงงามครับ ไปพี่น้อง กำลังได้ผิดปกติเดี๋ยวไทยเบิ่งนะครับเด้อ นี่หลังนี้ห้อยต่ำ บ่วงปีนขึ้นนะครับ แต่ยังเหลือหนูอยู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดบ่วงครับ โอ้ หลังนี้ก็ห้อยต่ำครับพี่น้อง โอ้ แสดงว่าหนูยังเหลืออยู่ หลังเส้นนี้ได้สามตัวแล้วครับเนี่ย หม่องไม้กระเบื้องเนี่ย แสดงว่าหนูมาเรื่อยๆ อยู่ครับ นี่ห้อยต่ำอยู่เนี่ย นี่ เอา นี่ลักหายพี่น้อง นี่ ผมใส่นี่ครับเนี่ย หาซะกันพี่น้อง นี่หมายผม คือบ่มีเสียงดิ้น มัน คือบ่เห็นหลักครับ โอ้ย พี่หลักผม หลักมาอยู่พี้ครับ นี่ หนูอยู่บ่ โอ้ย อยู่ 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 พี้ พี้ โอ้ย ครับ โอ้ย ลากไปบักไกลเลยครับ นี่ หนูอ้วนใหญ่เลยครับ โอ้ เหยียบหางเนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ อย่างอ้วนเลยครับ หนูเถิกอย่างอ้วนเลยครับผม ยามมาสี่ห้าหลังครับ ยามแรกแหกมันครับ หม่องนี้ได้สามตัวเลยนะครับ หม่องนี้ ทางนี้มันดอก ไปลุ้นนำกันต่อไปพี่น้อง หนูยังเหลือหลายอยู่ครับ พวกฮอยตำ ตำหลายหลังอยู่ ตัวทางนี้ก็ยังบ่ทันได้เนี่ย บ่วงปีนอย่างเดียวครับ มื้อนั้นมันตำบ่วงลากมาพี่ นี่ก็บ่ถืก บ่ตำ มายามฝั่งทางหัวนาเจ้าของครับบัดนี้ ประมาณห้าหลังครับ ข้างนอกสองหลัง บ่ต่ำเลยครับ ข้างนอกก็บ่ต่ำ ยามข้างในครับผม สามหลังสุดท้าย จะมีตัวไหม หนูก็ โอ้ ได้หลายครับปีนี้ มันก็ได้เริ่มสิขอนลงแล้วล่ะ หม่องนี้ก็ได้ไปบ่น้อยตัวแล้วเนี่ย หัวนาเจ้าของ ตัวรอบก่อนนี่บ่วงหายอันหนึ่งครับหม่องนี้ นี่ถือก็นี่ตัวหนึ่งแล้วก็บ่วงหายไปหลังหนึ่ง หาบ่เห็นเลยครับ บ่ต่ำ อ้าว ได้หลังหนึ่งวันนี้นะ ใส่สามหลังครับอยู่นี่ เห็นสองหลัง สรุปผลงานเช้านี้ครับผม ก็ได้หนูเถิกครับ อย่างอ้วนเลยครับผม แล้วครับ หลังจากปีใหม่มาก็เพิ่งได้ออมคาร่านี่แหละครับผม หลังว่างันหาบ่เห็นเลยครับ หลังอันบ่วงหาย หายหม่องเก่าเลยครับผม รอบก่อนก็เสียหลังหนึ่ง รอบนี้ก็เสียหลังหนึ่งครับ นี่ พอได้ขั่วอยู่ครับ อ้วนตึ๊บเลย ตัวนี้ก็เดี๋ยวผู้เฒ่าย่าง ผู้เฒ่าขั่วนะครับ ที่ลกคนไปถ่ายเพิ่น อ่ะ เพื่อชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ